สวัสดีครับ เดินทางกันมาถึงสิ้นปีแล้วนะครับสำหรับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ใครถือ iPad รุ่นไหนอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดอันดับกัน ห้า อันดับนะครับ ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ว่า iPad รุ่นไหนนะครับ เป็น iPad รุ่นยอดนิยมนะครับ เราไปเริ่มกันที่อันดับที่ ห้า นั่นก็คือ ipad mini หก นะครับ เปิดตัวมาเมื่อตอนเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ นับว่าเป็น iPad รุ่นที่สร้างความฮือฮามากที่สุดนะครับ หลังจากที่ iPad mini นะครับ มีมาทั้งหมด ห้า รุ่นนะครับ โดยที่จะมีการปรับสเปคข้างใน บอดี้ข้างนอกนะครับ แล้วก็เป็นการย้ายปุ่มโฮม ตัดปุ่มโฮมออกไปนะครับ พูดง่ายๆก็คือ iPad mini รุ่นนี้ครับ หน้าตาจะเหมือนกับ iPad Pro หรือว่า iPad Air สี่ นะครับ ที่เพิ่งออกมา แต่ว่าก็จะต่างกันที่หน้าจอ โดยขนาดหน้าจอของ iPad mini หก นะครับ จะอยู่ที่ แปดจุดสาม นิ้วนะครับ ส่วนชิปเนี่ยก็จะเป็น เอ สิบห้า นะครับ หลายๆคนคงทราบสเปคกันไปบ้างแล้วนะครับ iPad รุ่นนี้เป็น iPad อีกหนึ่งรุ่นที่สร้างความฮือฮาณวันที่เปิดตัวครับ แต่ว่าหลังจากเปิดตัวได้ไม่นานครับทุกคน iPad รุ่นนี้ก็มีปัญหาเสียแล้วครับ เรื่องหน้าจอ Jolly Effect หรือว่าหน้าจอย้วยนั่นเองนะครับ ทำให้หลายๆคนนะครับเกิดความไม่มั่นใจนะครับ หลายคนก็เลยไปเล่นเครื่อง demo ที่หน้าร้านนะครับ บางคนก็รับได้ บางคนก็รับไม่ได้ หรือบางคนก็แยกด้วยสายตาออก บางคนก็ยังแยกไม่ออกเลย ต่อกันด้วยอันดับที่ สี่ iPad Pro m หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เปิดตัวมาเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับ และเป็น iPad รุ่นแรกครับที่ใช้ชิป เอ็ม วัน นะครับ ซึ่งเป็นชิปที่แรงที่สุดตั้งแต่ Apple ผลิต iPad ออกมานะครับ โดยที่สเปคของ iPad รุ่นนี้จัดเต็มมามากๆเลยครับ แต่ว่าราคาก็ยังแอบแรงไปหน่อยนะครับ นั่นก็คือ iPad Pro m หนึ่ง อันดับที่ สี่ ครับ อันดับต่อไปนะครับ อันดับที่ สาม iPad Air สี่ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เปิดตัวมาสักพักแล้วตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ นะครับ iPad Air สี่ เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่กระแสตอบรับค่อนข้างดีมากๆเลย ถ้าย้อนรอยกันกลับไปนะครับ iPad Air เนี่ยออกมาแล้วทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ สี่ และ iPad รุ่นนี้เองเป็นการ minor change นะครับ ในการปรับเปลี่ยนดีไซน์รูปทรงนะครับ เหมือนกับตัว iPad Pro ปี สองพันสิบแปด เลยนะครับ iPad รุ่นนี้นะครับมีความต้องการสูงมากเลยครับในช่วงที่เปิดตัวมาใหม่ๆนะครับ แล้วก็มีสะดุดไปนิดนึงครับ แล้วก็กลับมาแรงครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยขาดตลาดไปอีกครั้งหนึ่งครับ อาจจะเนื่องมาจากกระแสของ work from home แล้วก็การเรียนออนไลน์มากขึ้นนะครับ และที่สำคัญครับมี iPad สอง รุ่นนะครับที่เปิดตัวมาปลายปีนะครับ ในราคาที่ไล่เลี่ยกันนะครับ แล้วก็พอเทียบสเปคแล้วหลายๆคนตัดสินใจซื้อ iPad Air สี่ นั่นเองนะครับ อันดับที่ สอง ipad Gen เก้า ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เปิดตัวมาเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาครับ กระแสตอบรับถือว่าดีเกินคาดนะครับ ต้องใช้คำว่าเกินคาดเลย เพราะว่าตอนนี้ iPad Gen เก้า ครับ ขาดตลาดหนักมากครับ ด้วยราคาและสเปคนะครับ แล้วที่สำคัญ iPad Gen เก้า นะครับ มีการเพิ่มความจุจากเดิม สามสิบสอง จิกของตัว iPad Gen แปด เนี่ย ขึ้นไปเป็น หกสิบสี่ จิก เป็นความจุขั้นต่ำไปแล้วสำหรับ iPad Gen เก้า นะครับ โดยที่ความจุสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก จิกนะครับ แต่ยังไงแล้วก็ตามนะครับ iPad รุ่นนี้นะครับ หน้าตายังคงเดิมๆ คล้ายเดิมหมดเลย เหมือนกับ iPad Gen ที่ผ่านมานะครับ ก็คือตัว Gen เจ็ด Gen แปด นะครับ และ Gen เก้า ใช้หน้าจอ สิบจุดสอง นิ้วนะครับ เหมาะกับการเอาไว้เรียนออนไลน์เนื่องจากว่ากล้องหน้าเนี่ยใส่ Center Stage นะครับ ด้วยความละเอียดถึง สิบสอง ล้านนะครับ ทำให้ iPad รุ่นนี้นะครับ เป็น iPad รุ่นที่น่าสนใจมาก จะใช้ในการเรียนออนไลน์นะครับ ก็เหมาะ หรือว่าจะใช้ในการ work from home นะครับ ในการทำงานของพี่ๆที่ทำงานออฟฟิศ อันนี้ก็เจ๋งดีนะครับ ส่วนของการเล่นเกมครับ ก็ตอบโจทย์การใช้งานได้ดีเหมือนเดิมเลยนะครับ นั่นก็เป็น iPad Gen เก้า และมาถึงอันดับหนึ่งกันแล้วที่ได้รับความนิยมสูงสุด นั่นก็คือ iPad Gen แปด ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ แล้วนะครับ ถึงแม้ว่าเป็น iPad ที่เก่ากว่าตัว Gen เก้า นะครับ ตามหลังไป หนึ่ง Gen นะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ iPad Gen แปด นะครับ ขายดีมากๆนะครับ จนของเนี่ยขาดตลาดแล้วขาดตลาดอีกนะครับ ตามหาที่ไหนก็ไม่ได้ สั่งจองก็ไม่ได้ของสักทีนะครับ หลายๆคนนะครับ ต้องเปลี่ยนจากการซื้อ iPad Gen แปด เนี่ย ไปซื้อ iPad Air สี่ ก็มีนะครับ หรือว่าไปเลือกซื้อ iPad รุ่นอื่นๆนะครับ จนกระทั่งมาถึงเดือนกันยายนที่ผ่านมามี iPad Gen เก้า ออกมานะครับ ตัว iPad Gen ที่ แปด นะครับ คนที่จองไว้แล้วยังไม่ได้เครื่องเนี่ย ต้องไปยกเลิกจองนะครับ เพื่อที่จะมาซื้อ iPad Gen เก้า นั่นเองนะครับ และสาเหตุที่ทำให้ iPad รุ่นนี้นะครับครองแชมป์นะครับ อยู่ในอันดับที่หนึ่ง นั่นก็อาจจะเนื่องมาจากว่าออกมาก่อนนะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการขายเนี่ยซึ่งนานกว่านะครับ และในเรทราคาที่ไม่แรงด้วยนะครับ แค่หมื่นต้นๆ ก็สามารถที่จะหยิบจับแล้วก็เป็นเจ้าของได้ง่ายๆเลยครับ จึงทำให้ iPad รุ่นนี้นะครับครองแชมป์ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ และเพื่อนๆใช้ iPad รุ่นไหนกันอยู่บ้างครับ ตอนนี้อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปนี้เลยนะครับ และก่อนจบคลิปนี้นะครับ คุณจะไม่เจอปัญหาจนกว่าคุณจะเจอปัญหา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย แล้วเดี๋ยวปีหน้าเราเจอกันใหม่ คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ